สารพันข่าวสารวันนี้ กู้ภัยจังหวัดศรีสะเกษช่วยสุนัขสองตัว ตกบ่อน้ำร้าง คาบเชือกไต่บ่อขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ จากนั้นไปพบกับเยาวชนคนเก่ง ผลิตรถยนต์ต้นแบบประหยัดน้ำมัน อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ปิดท้ายนี่แหละเมืองไทย จะพาไปเที่ยวทะเลอันดามัน แบบจิตอาสา ปล่อยปลานีโมที่จังหวัดสตูล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับ ได้เวลามาติดตามเรื่องราวต่างๆ
ในวันนี้วันศุกร์นะ
โอ้โห แต่ว่าวันศุกร์แบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าหลากหลายข่าวสารเนี่ยเต็มไปด้วยสีสันจริงๆ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับ
รู้ไหมวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมที่สิบสี่
ครับ
พฤศจิกายนเป็นวันอะไร
โอ้น่าจะเป็นวัน
ไม่ต้องตอบวันศุกร์นะเพราะพูดไปแล้ว
ก็น่าจะต้องเป็นวันสำคัญสักวันหนึ่งแหละ ไม่งั้นคุณคงไม่ถามขึ้นมาแน่ๆอ่ะ
โอ้โห ฉลาดจริงๆพี่เจี๊ยบนะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญจริงๆโดยเฉพาะของเกษตรกรชาวนาไทยเนี่ยนะคะ
ครับ อืมใช่
หลังจากที่มีปัญหาภัยแล้งใช่ไหม
ครับ
ช่วงนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ
ใช่
ก็มีเรื่องของวันพระบิดาแห่งฝนหลวง
ครับ
วันนี้ย้อนกลับไป ห้าสิบเก้า ปีแล้ว ที่เกษตรกรพี่น้องชาวไทยเนี่ยมีฝนหลวงใช้
อืม ครับ
เนื่องจากนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการฝนหลวงขึ้น
อืม
ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณจริงๆ อย่างล้นพ้นเลยนะคะ
ใช่ครับอ่ะทุกวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับของทุกปีก็เลยถูกนับให้เป็นนะครับวันพระบิดาแห่งฝนหลวงนั่นเองนะครับ
ค่ะ ฝนหลวง อ่า
ก็วันนี้นี่แหละ
เพราะเดือนธันวาคมนี้ก็จะเป็นเดือนมหามงคลด้วยวันที่ห้าธันวาด้วยนะคะ
ใช่ ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข่าวสารสารพันของเราวันนี้นะครับเริ่มข่าวแรกเนี่ยก็ไปที่ประเด็นที่หลายคนยังหาข้อสรุปไม่ได้
ค่ะ ยังคาใจคาใจอยู่นะ
ตกลงใช่หรือไม่ใช่นะครับ หลังจากที่มีชายหนุ่มนะครับ
อืม ค่ะ
ชายหนุ่มหรือเปล่า
ชายหนุ่มประมาณอายุ สี่สิบ กว่าปี ก็ยังเป็นหนุ่มอยู่นะ
อืม ครับ
ถือว่ายังไม่ได้สูงวัยอะไรนะคะ
อ่ะ ออกมาประกาศว่าตนเองนี่แหละคือบุคคลในภาพนะครับซึ่งเคยสมัยนั้นเนี่ยในภาพก็คือยังเป็นเด็กอ่ะ
อืม เด็กน้อยอายุประมาณสองขวบค่ะ
ประมาณสัก อ่าใช่นะครับ ที่ก้มลงกราบพระบาทนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขากำลังเป็นกิจกรรมเป็นโครงการนะครับที่กำลังตามหาตัวกันอยู่ว่า
อืม คือกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขามีการตามหาบุคคลในภาพหลายๆภาพด้วยกันเป็นภาพของพ่อ
ใช่ครับ
ซึ่งภาพนี้เนี่ยเป็นประเด็นขึ้นมา เพราะว่าเด็กผู้ชายคนนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก้มกราบพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
เขาก็เลยตามหาว่าเป็นใคร เมื่อสองวันก่อนเนี่ยก็มีคนออกมาแสดงตัว
แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนยะลาใช่ไหม
ใช่ เป็นคนจังหวัดยะลา ชื่อว่าคุณเรืองยศสุขาเขินนั่นเองนะคะ
ครับ อ่าแต่ล่าสุดนะครับ ต้องบอกว่าอดีตผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สี่ นะครับ ที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยออกมาให้ข้อมูลเหมือนกับว่าไม่น่าจะใช่
ค่ะ อ๋อ
ไม่น่าจะใช่เด็กในภาพที่ ที่
ออกมาพูดว่าเป็นเขาอะนะ
ถูกนำออกมาเผยแพร่นะครับทางด้านนายแพทย์พนัสนะครับพฤกษุนันท์อดีตผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่สี่ราชบุรีนะครับพาผู้สื่อข่าวไปที่ศูนย์อนามัยเขตสี่ราชบุรีนะครับอำเภอเมืองเพื่อดูพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับที่ทรงเคยเสด็จเปิดศูนย์อนามัยแม่และเด็กเขตเจ็ดเอาเอาไว้เมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสองที่ผ่านมาก็โอ้โห
อืม
ห้าสิบ
ประมาณห้าสิบปีได้
ห้าสิบ กว่าปี
ใช่
นะครับหลังจากที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้นำพระบรมฉายาลักษณ์ที่มีภาพเด็กชายนะครับวัยประมาณ สี่ถึงห้า ขวบก้มลงนะครับกราบพระบาทนะครับก็เลยให้วัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีเนี่ยสืบหาเพื่อเตรียมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับเนื่องในวันในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับห้าธันวาคมที่จะถึงครับซึ่งในแพทย์พนัสเนี่ยบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับเสด็จประกอบพิธีทรงเปิดศูนย์อนามัยแม่และเด็กเขตเจ็ดราชบุรีเนี่ยต่อมาได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นศูนย์อนามัยที่สี่ราชบุรีนะครับในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง นะครับซึ่งพระบรมฉายาลักษณ์นี้เนี่ยได้เก็บไว้ภายในศูนย์อนามัยมีอยู่สองส่วนด้วยกัน
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยได้มาจากการรวบรวมของชาวราชบุรีเองในสมัยนั้น
ค่ะ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับได้รับมาจากพระกรุณาจากสำนักพระราชวังนะครับจัดส่งมาให้ส่วนรูปที่มีเด็กก้มกราบพระบาทเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นรูปที่ได้มาจากสำนักพระราชวังนะครับจึงเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเป็นภาพที่ปรากฏนะครับเป็นภาพที่เกิดขึ้นในชุดเดียวกันที่จังหวัดราชบุรี
อืม
เหตุผลก็คือนะครับฉลองพระองค์ของทั้งสองพระองค์เนี่ยเป็นชุดเดียวกันทุกรูป
เออนี่มีเหตุผล
อ่านะครับก็
อืม
น่าจะเป็นการ เหมือนออกมาชี้แจงนะครับ
คือสภาพแวดล้อมท่านบอกว่าก็เหมือนกันด้วยแต่ว่าตัวคุณเรืองยศที่ออกมาพูดก่อนหน้านี้เขาก็มั่นใจเขาบอกว่าจะจะไปโกหกทำไมอะไรแบบนี้เขาก็จำถามว่าจำได้ไหมสองขวบจริงๆก็เด็กมากนะแทบจำไม่ได้แต่คุณแม่เขาเนี่ยรู้แต่เผอิญคุณแม่ของคุณเรืองยศเสียไปแล้ว
อืม ครับ ครับ อืม
เขาก็พยายามจะไปตามหาเรื่องของข้อมูลวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีเองจังหวัดยะลาเองตอนนี้รวบรวมข้อมูลนะคะว่าสุดท้ายจะใช่คุณเรืองยศหรือไม่เดี๋ยวต้องคอยติดตามกัน
อ่า ครับ
นะคะมาดูอีกเรื่องนึงค่ะอันนี้ชัดเจนค่ะเพราะว่าตกลงไปอย่างชัดเจนตกลงไปในบ่อเมื่อสักครู่ไฮไลท์เห็นแล้วนะคะเจ้าหมาน้อยน่ารักน่ารักสองตัว
อ่า ครับ คือประเด็นวันนี้เนี่ยไม่ได้เอามาให้ดูเพราะว่าเพราะว่าแหมเหมือนกับว่า
ค่ะ
แค่เรื่องของจิตเมตตาอย่างเดียวนะครับจะเป็นเรื่องของความฉลาด
ฉลาดแสนรู้
ของเจ้าตูบ
ของสุนัขนะคะ
เคราะห์ร้ายสองตัวนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนมันตกบ่อลงไปคุณผู้ชมค่ะบ่อน้ำลึกเลยนะคะดูความแสนรู้ของมันค่ะ
ครับ เขาบอกว่า
เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมพี่เจี๊ยบ
ไฮไลท์ของประเด็นนี้นะครับก็คืออยู่ที่วิธีการช่วยเหลือ
ถูกต้อง
แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือสิ่งที่มันช่วยเหลือตัวเองด้วย
นอกจากเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยเนี่ยจะช่วยมันแล้ว
ครับ อืม
สังเกตเมื่อสักครู่เดี๋ยวอาจจะวนภาพให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ
คือเจ้าสุนัขสองตัวนี้เนี่ยนะคะ ใช้วิธีการช่วยเหลือตัวเองโดยการใช้ปากเนี่ยกัดเชือกไว้แน่นเลย
คือจริงๆเนี่ยมันตกลงไป
คือเขาจะหย่อนเชือกลงไป
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันตกลงไปในบ่อน้ำแห่งนี้เนี่ยแหละนะครับซึ่งไม่มีคนใช้แล้วล่ะก็น่าจะพอสมควรนะครับพอมีคนไปพบเนี่ยก็เลยติดต่อเจ้าหน้าที่ไปช่วยมัน
ค่ะ ใช่ บ่อน้ำร้างอะนะคะ ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็โยนเหมือนบ่วงลงไปอะนะตัวแรกเนี่ยนะคะเป็นตัวสีดำ
อ่า คือเจต เจตนาต้องการจะคล้องแล้วดึงแต่จากในภาพอ่ะคุณผู้ชมลองดูว่ามันขึ้นมายังไง
ใช่ ใช่ เออ
นี่ครับ ลงไปเนี่ยตั้งใจว่าจะคล้องแล้วก็แล้ว
แต่มันกัดเชือก
<laughs> มัน
นี่เนี่ยนี่ไง นี่ไง
มันงับเชือกที่ที่โยนลงไปช่วยเนี่ยแล้วให้เจ้าหน้าที่ดึงมันขึ้นมา
นี่แล้วโอ้โห ร่วงลงไปอีกรอบ
เออไอ
<laughs> น่ารักนะ
ไอเจ้าตัวสีดำเนี่ยขึ้นมาได้เลยทีเดียว
แล้วก็ฉลาด ใช่ แต่ตัวสีขาวเนี่ยมันหล่นลงไปอีกรอบหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาเชือกลงไปอีก
อ่าเมื่อกี้
สุดท้ายเนี่ยนะคะมาฮะ กัดงับเต้นเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นมาจากปากบ่อได้สำเร็จนั่นเองนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง เพราะว่าเจ้าสองตัวนี้เจ้าขาวเจ้าดำเนี่ยตั้งชื่อให้เลยนะ เจ้าขาวเจ้าดำเนี่ยน่ารักแล้วก็ฉลาดมากๆในการเอาชีวิตรอด
ครับ
มันก็เหมือนคนน่ะ
อืม
นะเวลาเราตกเหวตกอะไรเนี่ยนะ แล้วก็เอาอะไรโยนลงไป คนจะงาบงับมะงับเชือกมะ
อ๋อนี่คุณงับมือคนอะไรยื่นมา
<laughs> งับได้ก็งับนะ คือทำอะไรได้ทุกวิถีทางก็ช่วยตัวเองขึ้นมา เพราะเราก็คงไม่อยากเสียชีวิตอยากตายใช่ไหม
เออ อืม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 
เราก็ต้องเอาชีวิตรอดแบบนี้นะคะเนี่ยแหละคือความแสนรู้ของสุนัขซึ่งเป็นเพื่อนสี่ขานะคะ
ครับ ดูมัน ดูมันก็ไม่ได้ตื่นคนด้วย
เออ มันขึ้นมามันดีใจใหญ่เลยอ่ะ
นะอ่า ครับ
เออนะอ่ะ
อ่ะไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างนะครับจัดงานต้อนรับช้างอันนี้งานใหญ่
มีอะไรคะ อ๋อสุรินทร์เขางานช้างอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับแล้วก็จัดงานนะครับเลี้ยงอาหารช้างครั้งที่สิบห้าที่บริเวณอนุสาวรีย์นะครับพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จังหวังนั่นเองนะครับที่อำเภอเมือง
อืม
จังหวัดสุรินทร์ครับ
ดูช้างเยอะมากเลยค่ะ
อ้าวดูบรรยากาศในงานนะครับต้องบอกว่างานนี้เนี่ยมีช้างจำนวนสามร้อยเชือก ร่วมกินอาหารที่เตรียมไว้บนโต๊ะนะครับความยาวก็กว่าห้าร้อยเมตรด้วยกันน้ำหนักอาหารเนี่ยกว่าห้าสิบตันนะครับ
หนักมากตัวเยอะมากอ่ะ
ก็ช้าง ช้างกว่าสามร้อยเชือกนะครับก็มีทั้งกล้วยสับปะรดนะครับแตงโมแตงกวามันแก้วและก็อ้อยด้วยนะครับถ้าเหลือเนี่ยแบ่งมาทางนี้
ค่ะ พูดตรงๆ พี่เจี๊ยบพูดเมนูแต่ละเมนู หิวมากๆเลย <laughs> อยากจะทานอ้อยเป็นของโปรดจริงๆ พี่จะเล่นหนูใช่ไหม
พักหลังแตงโมก็ก็ทานนะ
ก็ได้หมดค่ะ ได้หมดค่ะ
อ่ะท่ามกลางบรรยากาศนะครับที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเนี่ยต่างก็ไปร่วมงานนะครับก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยมีคนไปป้อนอาหารช้างนับหมื่น
เหมือนโต๊ะจีน เหมือนโต๊ะจีนเนาะ
ใช่
โต๊ะจีนช้าง
นะครับกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะครับก่อนที่จะมีพิธีเปิดการแสดงอย่างยิ่งใหญ่ก็ในวันที่สิบห้านี้นั่นเอง
อ๋อ เดี๋ยวไปร่วมงานกันได้วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ครับ เออ ครับ
เมื่อคืนเนี่ยบอกมีขบวนแห่สวยงามอุ้ยแตงโมน่าทาน
ครับ
กล้วยก็น่าทาน อ้อยก็น่าทานนะคะ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ถั่วลิสงคุณก็ไม่เว้นนะ
ไม่เอาอย่าพูดอย่างนั้นนะคะ
อ่ะ
เอามาดูกันอีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องดีๆ ความเก่งกันบ้างนะคะ ของเด็กนักเรียน
อืม
เด็กไทยเนี่ยเก่ง โดยเฉพาะงานฝีมืองานประดิษฐ์ที่พิษณุโลกมีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมคะเขามีการร่วมกันศึกษาวิจัยพัฒนานะคะ
อืม ครับ
เป็นการคิดค้นรถต้นแบบ
ครับ
ประหยัดพลังงานน่ะโอ้สุดยอด
ใช่จริงๆผลงานนวัตกรรมแบบนี้เนี่ยมันต้องเป็น
ค่ะ
แบบแนวผู้ใหญ่และนักวิชาการแล้วใช่ไหม
เออนี่คนไทยแล้วก็เด็กเนี่ยหัวหน้าหัวหน้ากรุ๊ปนะ
เออ
มหนึ่งเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะไปดูหน้าตาของ
ครับ
รถประหยัดน้ำมันพลังงานคันนี้กันจะเป็นยังไงนะคะไม่ใช่เจ็ตสกีนะคะ อันนี้รถเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันว่ามันจะขับเคลื่อนยังไง
คือรูปทรงมันจะต้อง aero
เฉียวนะเฉียวนะ
เออ aerodynamic นิดนึงอะนะครับ
เอ่อดูล้ำๆหน่อยนะคะ
ครับ
รถคันนี้เป็นผลงานของน้องนะคะ จากเด็กนักเรียนโรงเรียนพิษณุโลก พิทยาคมตำบลท่าทองอำเภอเมืองนั่นเอง
ครับ
ก็มีเด็กชายกฤษวิทย์สิงหเดชอายุ สิบสี่ ปีเองชั้นม
ครับ
หนึ่ง เนี่ยนะคะเป็นหัวหน้าทีม ร่วมกับรุ่นพี่อีก ห้า คนประดิษฐ์ขึ้นนะคะ รถคันนี้เนี่ยชื่อว่าคือชื่อทีมนะเขาชื่อว่า The Winner พิษณุโลก
ครับ
ได้รับการดูแลจากนายประทีปพึ่งศรีใสนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูในการสอนวิชาการงานแล้วก็อาชีพ เป็นคนที่เริ่มนำรถต้นแบบเนี่ยเข้ามาสอนให้กับน้องๆ นี่
นี่
ไม่ธรรมดาเหมือนจรวดเลยเห็นไหมตอนนี้เนี่ยมีสองคันเป็นรถต้นแบบประหยัดน้ำมัน สร้างจากไฟเบอร์กลาส
ครับ
มีรูปทรงที่คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเป็นเรียวๆ
น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบาแล้วก็ทำความเร็วได้สูงสุด
ครับ
สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
คือเอามาจากรถไฟความเร็วสูงทรงแอโรไดนามิกของญี่ปุ่นน่ะ
ครับ
คือเอามาจากอย่างนั้นเลยนะคะ หลังจากทดลองขับฝึกซ้อมแล้วทางโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะส่งน้องๆเนี่ยไปแข่งขันในรายการรถประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงชนิดต้นแบบ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนะคะ ณ สนามทดสอบยางบริดจสโตนที่สระบุรีเร็วๆนี้ด้วย
ครับ
นี่เขาบอกเคยเป็นแชมป์แล้วด้วยนะ
อ๋อสุดยอดจริง
ได้รับรางวัลที่ประเทศมาเลเซียแล้วก็ประเทศจีนอุ้ยน่าเข้าไปนั่งเนาะ
ครับ เออเขาต้องต้องพยายามจะเซตน้ำหนักให้เบาที่สุดครับคุณอุศนี
ทำไมคะแล้วทำไมคะทำไมจะนั่งไม่ได้คะดูล้อมันสิคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะเสียสถิตินะ
รถไม่เคลื่อนเลยทีเดียวนะคะ
อ่ะ
มาไปอีกที่หนึ่ง
นะครับไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรัมย์กันบ้างนะครับชาวบ้านในตำบลหนองแวงนะครับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ
ค่ะ
นำภูมิปัญญาและก็วัสดุที่หาได้จากท้องถิ่นเนี่ยไปประดิษฐ์นะครับว่าว
เออสวยสีสวย
วางขายริมถนนช่วงหน้าหนาวนั่นเองนะครับควบคู่กับการทำนานี่ครับก็เป็นหน้าตาของว่าวนะครับทั้งนี้เนี่ยก็จะมีการจำหน่ายทั้งปลีกและก็ส่งนะครับให้พ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งผู้ที่ขับขี่รถสัญจรผ่านไปมานะครับได้แวะซื้อหากันด้วยนะครับสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับครัวเรือนเนี่ยได้ถึงเดือนละ
อืม
สองหมื่น บาท
โอ้โหไม่ธรรมดา
ยอดนะครับช่วงนี้เลยซึ่งถือว่าแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่สามเดือนนะครับก็ ทำกันในช่วงตุลาถึงธันวาคมนี้นะครับแต่ก็สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับแล้วก็ลดการอพยพเคลื่อนย้ายแรงงานออกนอกพื้นที่ได้เป็นอย่างดีอันนี้เป็นปัญหาสำคัญ
อืม ใช่ใช่
นะครับอย่างไรก็ตามปีนี้นะครับคาดว่าสภาพอากาศจะหนาวยาวไปถึงเดือนกุมภาซึ่งส่งผลให้ชาวบ้านเนี่ย ทำว่าวขายเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนานไปอีกด้วยระยะเวลา
จริง นี่คนเฒ่าคนแก่ก็ทำได้นะคะทำว่าวนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ
นะครับ อ่า แต่ประเด็นรู้สึกยังไม่มาเลยนะ
อะไร
อากาศหนาวเนี่ย
เฮ้ยเริ่มแล้วเมื่อเช้ารู้สึกหนาวๆได้เหมือนกัน
ใช่ไหม
เดี๋ยวน่าจะสักสัปดาห์หน้าเนี่ย
เหรอ
น่าจะได้สัมผัสอากาศหนาวสำหรับคนกรุงเทพนะคะ
เออ ครับ ครับ
อ่าก่อนที่จะปิดเบรกแรกนะคะ วันนี้เรามีความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งจำได้ไหมก่อนหน้านี้กรณีที่มีเจ้าวาดวัดมาบสามเกลียวอ่ะ
อืม
ที่จังหวัดชลบุรีเขาประกาศขายวัด
ออกมา สองพัน ล้าน
เออสองพันล้านพี่เจี๊ยบแบบสนใจไหมเขาขายนะเขาขายนะ
ครับ เขาซื้อ
ท่านเจ้าอาวาสบอก
ท่านเจ้าวาดเขาแหมแค่
เขามีเหตุผลที่ติดประกาศเนี่ย
แค่ น้อยใจน้อยใจครับ
ใช่น้อยใจเพราะว่าทนสภาพปัญหารถนานาชนิดเนี่ยมาแว้นมาวิ่งผ่านเนี่ยมันรำคาญ
ครับ
นะคะล่าสุดเองหลายหน่วยงานตอนนี้ลงพื้นที่ละไปดูซิว่าเป็นยังไงกันแน่ก็ไปเจอเนี่ยการติดป้ายห้ามใช้เสียงภายในวัดแล้วก็เตรียม
อืม
ปลูกไผ่หวานเออนี้เพิ่งทราบ
ครับ
ไผ่หวานเนี่ยมันลดเสียงดังได้นะ
ก็มันอาจจะช่วย
เหมือนกรองเสียงได้เออซับเสียงได้นะคะแล้วก็มีการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดคุณภาพอากาศภายในวัดนะคะ
ช่วยซับเสียงหน่อย ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีวิธีการต่างๆเนี่ยเพื่อช่วยลดความน้อยอกน้อยใจของเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะแต่เจ้าอาวาสบอกยืนยันขายจ้ะ เออ
เหรอ
สองพันล้านนี่เหมือนเดิมด้วย
อืม
แต่ก็นั่นแหละค่ะ
อันนี้ต้องไปดูกันตามเรื่องของตัวบทกฎหมายด้วย
ใช่ไม่ได้คือจริงๆที่เขตสงฆ์เนี่ยขายไม่ได้อยู่แล้วนะ
นะครับ อ่าที่ธรณีสงฆ์ก็ถือว่าเป็น
อืม
นิติบุคคล
ใช่นะคะอ่ะมันความคืบหน้ามาฝากกัน
นะครับ ครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมานี่แหละเมืองไทยนะครับจะพาไปสัมผัสกับบรรยากาศของทะเลใต้นะครับในโครงการนะครับคืนนีโม่สู่ทะเลอันดามันนั่นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ